ท่านประธานที่เคารพดิฉันจิราพร สินธุไพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตห้าพรรคเพื่อไทยค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะจากข้อเท็จจริงและเอกสารทางราชการที่ทางพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านได้แถลงต่อพี่น้องประชาชนแล้วก็ที่ปรากฏตามโลกออนไลน์ได้ชี้ชัดแล้วค่ะว่าโรคระบาดอหิวาแอฟริกาในสุกรหรือโรค เอ เอส เอฟ ระบาดในประเทศไทยในขณะนี้ค่ะสาเหตุหลักเกิดจากการที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความพยายามปกปิดความจริงจนเกิดผลกระทบ เป็นวงกว้างค่ะเกษตรกรรายย่อยที่เลี้ยงสุกรได้รับผลกระทบอย่างหนักลามมาถึงทำให้เกิดภาวะสุกรขาดตลาดราคาสุกรปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วจนตอนนี้สินค้าอื่นๆก็ทยอยปรับตัวขึ้นตามไปด้วยค่ะซ้ำเติมพี่น้องประชาชนที่ต้องเผชิญกับภาวะวิกฤตเศรษฐกิจจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งที่ผ่านมาก็แทบลืมตาอ้าปากไม่ได้แล้ว ท่านประธานที่เคารพคะสถานการณ์ราคาสุกรที่ปรับตัวสูงขึ้นเป็นประวัติการค่ะหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าเกิดจากการที่ผู้มีอำนาจพยายามที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ผลิตแล้วก็ส่งออกสุกรโดยวิเคราะห์จากพฤติกรรมของกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะที่พยายามปกปิดข้อเท็จจริงเรื่องการระบาดเพราะว่าจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่ยอมออกประกาศว่ามีการระบาดของโรคอหิวาแอฟริกาในประเทศไทยซึ่งดิฉันเรียนว่ายิ่งเมื่อมาดูวิธีการแก้ปัญหาสุกรขาดตลาดของกระทรวงพาณิชย์แล้วค่ะก็ยิ่งทำให้ยิ่งน่าสงสัยว่า ภายใต้รัฐบาลนี้มีการทำงานระหว่างกระทรวงที่เกี่ยวข้องในการปกป้องผลประโยชน์ให้กับเจ้าสัวและบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเป็นระบบ เพราะว่าค่ะพอเกิดสถานการณ์หมูขาดตลาดค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ทำทีออกประกาศห้ามสุกรมีชีวิตห้ามส่งสุกรมีชีวิตออกนอกประเทศเป็นระยะเวลาสามเดือนตามประกาศกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริและบริการเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาอ้างว่าเพื่อแก้ปัญหาหมูที่ไม่เพียงพอต่อการบริโภคในประเทศ แต่ท่านประธานที่เคารพคะดิฉันเรียนว่านี่คือละครปาหี่ เพราะประกาศฉบับนี้ค่ะห้ามส่งออกเฉพาะหมูมีชีวิต แต่ไม่ได้ห้ามส่งออกเนื้อหมูที่มีการชำแหละแล้วและผลิตภัณฑ์หมูอื่นๆทำให้แม้มีประกาศนี้ออกมาค่ะบริษัทที่ส่งออกหมูชำแหละแล้ว หรือจะแบบแช่แข็งหรือจะเป็นรูปแบบอะไรก็ตามก็ยังสามารถส่งออกได้อยู่ ทำให้ค่ะก็คือถ้าไม่มีโรคระบาดเกิดขึ้นเสียก่อนเขาก็ยังสามารถส่งออกได้แบบปกติ ดิฉันจึงเรียนว่านี่คือละครปาหี่ที่พรรคการเมืองในรัฐบาลชุดนี้จับมือกันพยายามปกป้องผู้ประกอบการรายใหญ่ปกปิดความจริงเพื่อเปิดทางให้ยังสามารถส่งออกหมูไปต่างประเทศได้ใช่หรือไม่ แต่สุดท้ายปรากฏว่าพฤติกรรมนี้ก็สร้างผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ท่านประธานที่เคารพคะการที่กระทรวงพาณิชย์นำเอางบประมาณไปช่วยอุดหนุนกสุกรมาขายในราคาถูกให้กับประชาชนดิฉันคิดว่าอาจจะเป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเพียงชั่วครั้งชั่วคราวรัฐบาลไม่สามารถอุดหนุนแบบนี้ไปได้ตลอดเพราะสินค้าอุปโภคบริโภคหลายรายการทยอยปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ ถามว่าที่ผ่านมารัฐบาลได้ลองไปดูที่ต้นเหตุราคาหมูแพงอย่างจริงจังหรือยัง อย่างจริงจังนะคะเช่นต้นทุนการผลิตที่ วันนี้ประเทศไทยเองก็นำเข้าวัตถุดิบอาหารสัตว์ในราคาที่สูงค่ะเพราะว่ามีอัตราภาษีที่ค่อนข้างสูงน้ำมันก็แพงตามที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านได้นำเรียนไป หากทางหน่วยงานวางเป้าหมายว่าจะเป็นครัวไทยสู่ครัวโลกหรือจะเป็นโครงการเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดก็ตามแต่ต้นทุนราคาต้องแข่งขันได้คุณภาพก็ต้องได้ด้วยที่สำคัญค่ะจากข้อมูลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะพบว่าผู้เลี้ยงสุกรในประเทศไทยกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นรายย่อยถึงรายกลางการระบาดของโรคอหิวาต์แอฟริกาในประเทศไทยทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรกลุ่มนี้แทบ สิ้นเนื้อประดาตัวค่ะล้มหายตายจากไปเป็นจำนวนมากซึ่งเท่ากับว่านอกจากที่รัฐบาลต้องยอมรับความจริงและเร่งดำเนินการกำจัดเชื้อให้เร็วที่สุดดิฉันเห็นพ้องกับสมาชิกหลายท่านค่ะว่าต้องรีบช่วยกันช่วยผู้ประกอบการรายเล็กรายกลางให้สามารถกลับมายืนได้อีกครั้งไม่เช่นนั้นค่ะผู้ประกอบการเหล่านี้ค่ะเขาก็จะล้มแล้วล้มเลย <coughs> ไม่สามารถกลับมาทำอาชีพนี้ได้อีกสุดท้ายค่ะบริษัทยักษ์ใหญ่ก็จะผูกขาดธุรกิจค้าสุกรไว้ทั้งหมด ท่านประธานที่เคารพค่ะ นอกจากนี้ค่ะปัญหาสุกรแพงหลายคนสงสัยว่ามีการกักตุนไว้ขายหรือไม่ แล้วรัฐบาลค่ะเข้าไปดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจังหรือยัง วันก่อนค่ะท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรชี้เป้าเป็นวิทยาทานให้กับรัฐบาลใน Clubhouse ค่ะว่าหมูแพงเพราะมีการกักตุนวันนี้สดๆร้อนๆค่ะที่จังหวัดสงขลามีรายงานข่าวว่าพบบริษัทแห่งหนึ่งกักตุนเนื้อสุกรไว้จำนวนกว่า สองแสน กิโลกรัม นี่เฉพาะแห่งเดียวนะคะดิฉันคิดว่าถ้าค้นดูดีๆอาจไม่ต้องรอนำเข้าเนื้อหมูจากต่างประเทศมาเพื่อพยุงราคาในประเทศก็เป็นได้ ท่านประธานที่เคารพคะสถานการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะคะทำให้ดิฉันนึกถึง สถานการณ์ในอดีตที่มีการสร้างวาทกรรมกล่าวหาท่านอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าบริหารประเทศจนเกิดผีอีแพงบ้างของแพงทั้งแผ่นดินบ้าง วันนี้ค่ะวาทกรรมนั้นกลับกลายเป็นเหมือนดาบที่คืนสนองตัวพวกท่านเอง แต่ต่างกันที่ว่าสินค้าที่ขึ้นราคาในวันนี้ค่ะทยอยขึ้นพร้อมๆกันหลายรายการสวนทางกับราคาตลาดโลกเกิด ซึ่งเกิดจากการบริหารที่ผิดพลาดปิดปกปิดความจริงกับประชาชนต่างจากสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์ค่ะที่ราคาสินค้าบางรายการอาจปรับตัวขึ้นบ้างตามกลไกตลาดโลกแต่ประชาชนมีรายได้ค่ะมีเงินในมือที่จะจับจ่ายใช้สอย ในตอนนั้นไม่มีเหตุการณ์ของแพงค่าแรงต่ำเหมือนรัฐบาลนี้ค่ะไม่มีเรื่องการกู้เงินเพื่อชดเชยงบประมาณขาดดุลอย่างถล่มทลายไม่มีเรื่องการออกกฎหมายเงินกู้เพื่อเอามาแจกไม่เคยต้องปรับเพดานหนี้สาธารณะที่สำคัญค่ะไม่เคยเก็บภาษีต่ำกว่าเป้าค่ะมีแต่เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนเศรษฐกิจในยุคของท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรเติบโตได้ดีแม้ หลังเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่คนมีงานทำค่ะมีรายได้ที่จะจับจ่ายใช้สอยซื้อหมูซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคได้ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับรัฐบาลนี้ ที่สำคัญที่สุดค่ะการแก้ไขปัญหา ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ที่ไม่เคยเข้าใจเศรษฐกิจเลยก็ยังมีการมาพูดมั่วๆแบบไม่เข้าใจว่าสินค้าแพงเพราะเงินเฟ้อนี่ยิ่งตอกย้ำนะคะว่าวิกฤตของแพงที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจทั่วไปค่ะแต่เกิดจากการบริหารจัดการที่ ไร้ปัญญาไร้ความรู้ความสามารถไร้วิสัยทัศน์ไร้ความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งภาวะแบบนี้ค่ะดิฉันคิดว่ามันไม่ใช่แค่ภาวะแพงทั้งแผ่นดินนะคะแต่มันคือภาวะพังทั้งแผ่นดินค่ะขอบคุณค่ะ